มาครับคุณผู้ชม All New Yaris ปี สองพันยี่สิบสาม เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ ช่วงนี้กำลังมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะสำหรับคนที่สนใจหน้าปลาฉลามหัวค้อนนะครับ อย่าง Yaris โฉมปัจจุบันนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิม และคันนี้คุณผู้ชมครับ warranty ศูนย์ยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เรียกว่าแบบซื้อไปสบายใจมี warranty ศูนย์ควบคุมอยู่นะครับ ยาวๆเลย และสเปคออปชันฟังก์ชันนะครับ คันนี้เป็นตัว Smart นะครับ ตัว Smart ออปชันฟังก์ชันเนี่ยเรียกว่าแบบรองรับทุกอย่างแล้ว จอทัชสกรีน เก้า นิ้วนะครับ กล้องมองหลังมีให้ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้หมดทุกอย่าง เบาะหนังเรียบร้อย Airbag รอบคัน หก ใบนะครับ เรียกว่าครบจบในคันเดียวนะครับ ราคาไม่แรงด้วย save จากป้ายแดงมาแสนกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มๆเลย โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว ถ้าใครสนใจอยู่ เดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมทุกซอกทุกมุม ผมเชื่อได้ว่าดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้แน่นอนครับ ตามไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจยาริสมือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิวยาริสมือสองนะครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อย่างเช่นเคย คุณผู้ชมครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ ใครที่ชอบยาริสโฉมใหม่โฉมปัจจุบันครับ หน้าปลาฉลามหัวค้อนคันนี้เลย เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ กับยาริส หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณผู้ชม และข้อดีคืออะไรฮะข้อดีคือรถปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย warranty ศูนย์มันยังเหลือนะครับ รถปี ยี่สิบสาม warranty ศูนย์ สาม ปีนู่นเลยครับ warranty ศูนย์ไปหมดปี สองพันยี่สิบหก เลย เท่ากับว่าเราจะได้ warranty ศูนย์ของ Toyota นะครับ เข้าศูนย์ Toyota ทั่วประเทศเนี่ยอีก สอง ปีเลยนะครับ กับอีก หนึ่งแสน โลเต็มๆนะครับ และรถคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม วิ่งมา สามหมื่น โลนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไป warranty ของศูนย์ Toyota เนี่ยสามปีกับอีก หนึ่งแสน โลนะครับ รถปี ยี่สิบสาม warranty ถึงเหลือถึงปี ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก เจ็ดหมื่น โล ให้เราได้ใช้ warranty ของศูนย์ Toyota นั่นเองนะครับ เรียกว่าคุ้มๆเลยครับ ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหนึ่งร้อย อ่ะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ไม่ต้องออกเงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดรถเป็นยังไงนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันตัว Smart เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวพารับชมผ่านคลิปนี้ครับ รีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์ค การันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกอย่างเลย ออกในสัญญาให้นะครับ และผมตรวจรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดทุกคันนะครับ ต้องบอกเลยว่าทุกคันที่รีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ธนาคารเนี่ยเขาก็อยากได้รถดีๆเข้าไปอยู่ในระบบของเขานะครับ ธนาคารเนี่ยจะส่งบริษัทนะครับ third party นะครับ บริษัทมาตรฐานสากลเนี่ยมาตรวจสภาพรถให้เรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดฟรีเลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นใบ cer ให้บนเว็บไซต์ให้เลยนะครับ ว่าการันตี ห้า ดาวเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตรงนี้เราสบายใจได้ และการซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์เราได้ อ่า Champion of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันดับหนึ่งประเทศนะครับ ในเรื่องของคุณภาพนะครับ พี่ๆสบายใจได้ และเดี๋ยวมาดูกันสีขาวมุกคันนี้จะเด็ดจะดวงขนาดไหนนะครับ กับตัว Smart นะครับเสียงยังขึ้นจมูกอยู่เหมือนเดิมยังไม่หายดีนะครับแต่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับคลิปนี้มีอะไรน่าสนใจสำหรับตัว Smart นะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับการดีไซน์ของตัว Smart เนี่ยต้องบอกว่า เปลี่ยนจากโฉมเดิมนะครับอย่างโฉมพวกนี้นะมาเป็นหน้าฉลามหัวค้อนตรงนี้ครับก็จะทำให้ดูแบบว่าคมขึ้นนะครับหน้าตาคมขึ้นไฟหน้าจะเปลี่ยนจาก Full แอล อี ดี นะครับด้านขวามือที่เป็นโฉมปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองทั้งหลายเนี่ยจะเป็นโฉมนี้ไฟหน้าจะเป็น Full แอล อี ดี เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-Beam เรียบร้อยแล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันอ่ะพาไปดูใกล้ๆโคมไฟสวยกลิ้งนะครับ Daytime Running Light มีมาให้เหมือนเดิมนะครับทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้วยในตัวตรงนี้นะครับเป็นเส้น แอล อี ดี แบบ Line Guiding ส่วนหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นฮาโลเจนอยู่ธรรมดาทั่วไปนะครับแต่การดีไซน์ของกันชนด้านหน้านะครับเพิ่มคิ้วโครเมียมเข้ามาดูหรูหรามากขึ้นเห็นไหมฮะ นะครับจะเป็นกันชนสีขาวนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถรถคันนี้เป็นสีขาวมุกกันชนก็เป็นสีขาวมุกนะครับตัดด้วยกับสีดำ piano black ที่เป็นสีดำเงาแล้วคาดด้วยคลิปโครเมียมมาอีกทีหนึ่งนี่ เป็นไงดูสวยหรูหรา นะครับดูสวยหรูหราการดีไซน์นะครับเรียกว่า หลายคนชื่นชอบหลายคนถามหาตัว Smart เยอะเพราะว่าตัว Smart เนี่ยราคามันจับต้องได้นะครับราคามันไม่ได้แพงมากมายและออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเรียกว่าเพียงพอการใช้งานจอทัชสกรีนขนาดเก้านิ้วนะครับฟังไม่ผิดนะครับพวกเนี้ยจะเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับแต่ตัว Smart โฉมปี ยี่สิบสาม คันนี้ All New นะครับได้มาเป็น เก้า นิ้วเรียบร้อยแล้วเบาะหนังครับและมาพร้อมกับปุ่ม Push Start กุญแจ keyless แบบนี้อ่านี่คือออปชั่นฟังก์ชันอ่าถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับจะต้องเป็นตัวท็อปสุดตัว Sport Premium เท่านั้นที่จะได้เป็นตัว keyless หรือว่าปุ่ม Push Start นะครับแต่ตัวปี สองพันยี่สิบสาม ได้มาตั้งแต่ตัว Smart ที่เป็นตัวรองท็อปเรียบร้อยแล้วอ่ะคุ้มๆเลยล้อแม็กเปลี่ยนลายมาใหม่ครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับระบบช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็น torsion beam นะครับด้านหลังเป็น coil spring นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ รวมๆแล้วนะครับพวงมาลัย setting setup มาดีขึ้นขับแล้วรู้สึกว่ากระชับมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของสมรรถนะนะครับคมกว่าเดิมต้องบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยคมกว่าเดิมแล้วก็นุ่มกว่าเดิมในในเรื่องของการเลี้ยวนะครับหักเลี้ยวหักอะไรก็แล้วแต่นะครับทำมาดีกว่าเดิมพอสมควรนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มเขาก็เปลี่ยนใหม่ยังไม่ใช่ ที เอ็น จี เอ นะครับแต่เป็นแพลตฟอร์มของทาง Toyota เขาโดยตรงนะครับก็ผลิตออกมาก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่อะไร ที เอ็น จี เอ เนี่ยจะไปอยู่ในรุ่นของตัวอ่า เอ ที นะครับ Yaris เอ ที ตัวปัจจุบันจะใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ นะครับแต่แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่นะอ่านะครับยางครับรัดมาเป็น Dunlop นะครับน่าจะเป็นยางติดรถมาเลยปี ยี่สิบสาม นะครับอ่านี่ยางติดรถปี ยี่สิบสาม นะครับแม็กเดิมโรงงานดอกยางร่องยางเหลือเยอะแยะนะครับ อ่าจะมีฟงมีฝุ่นบ้างตามธรรมชาติเพราะว่าพื้นผมก็นะพื้นผมมันก็เปื้อนฝุ่นนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของยางนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆครับเบ้าโช้คมีในส่วนของ mark สีโรงงานมาให้ปกติซุ้มล้อนะครับก็ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรทั่วไปนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัด อ่าสีขาวมุกนะครับกระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้าแล้วก็เป็น acoustic glass กระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นนั่นเองนะครับเสาอากาศได้มาเป็น shark fin นะปกติแล้วตัวเนี่ยอย่างพวกนี้ตัวสปอร์ตธรรมดาเนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยมันจะเป็น เสาอากาศธรรมดาแบบยาวนะหลังคานะครับแต่ตัว Smart จัดมาใหม่นะครับเป็น shark fin ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ อ่ะครบๆไปเลยอารมณ์คล้ายๆประมาณแบบว่าอารมณ์ตัวท็อปเป็นปียี่สิบเอ็ดอะนะครับแต่ตัว Smart เนี่ย อ่าโฉมนี้ก็เรียกว่าตัวรองท็อปนะครับตัวท็อปก็จะเป็นตัวพรีเมียมหรือว่า Premium X นะครับจอ touch screen ขนาดเบิ่มเลยกลางจอนะครับตัวซีลจอยังไม่ได้แกะเลยนะครับพลาสติกจอยังไม่ได้แกะเลยนะเบาะหนังเรียบร้อยทรงสปอร์ตนะครับเบาะทรงสวยนะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมันจะเดินด้ายสีขาวมานะครับสวยๆเลยเบาะแน่นๆภายในเอี่ยมๆหอมมากในตัวรถหอมมากนะครับเดิมๆแอร์แบ็กรอบคันหกใบนะครับ หัวน็อตเดิมๆครับไม่เคยขยับเสาบี เดิมๆแผ่นเพจครับไม่ลอกไม่ถลอกปี สองพันยี่สิบสาม แท้ๆเลยนะครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรทั้งสิ้นอ่ะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับงดงามสำหรับตัว ยาริสนะคุณผู้ชมใครที่ชอบนะครับตัวโฉมหน้าปัจจุบันนะก็คือปลาฉลามหัวค้อนนะครับ Hammerhead นะครับก็ได้มาเดิมๆเลยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหนึ่ง นะครับตรงนี้ใครที่สนใจอยู่สามารถติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทรผมหน้าคลิปนะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์คนไหนโทรมาหรือว่า add ไลน์มาจะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะใช้ในครอบครัวเลยนะครับตรงนี้ก็ติดต่อผมได้โดยตรงอ่ะประมาณนี้นะครับใครสนใจยาริสรุ่นไหนโฉมไหนกดติดตามไว้ได้เลยครับช่องนี้บิวยาริสมือสองนะครับผมจะรวมยาริสนะครับทั้งบริษัทเพชรยนต์เนี่ยไว้ในช่องนี้ช่องเดียวนะครับเบาะด้านหลังครับแน่นๆนะแทบจะไม่มีรอยร่องรอยการใช้งานเลยแน่นๆเลยนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับหลังคาไม่มีรอยจงรอยเจิมสะอาดสะอ้านนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดขึ้นมาครับนี่ รอยคีบระบบโรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่ารอยคีบระบบโรงงานคืออะไรนะครับดูกันให้ละเอียดนะดูกันว่าเหมือนพี่มาดูเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับรอยคีบระบบโรงงานเนี่ยคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานนะครับคีบตัวถังปุ๊บไปจุ่มสีแล้วปล่อยขึ้นมามันก็จะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับอันนี้คือรอยคีบระบบโรงงานต้องมีทุกคันนะครับถ้าคันไหนไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่ารถมีการพ่นสีทำสีมาอ่ะพูดกันแบบตรงๆเลยตรงไปตรงมานะครับเดิมๆครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ mark รอยคีบระบบต้องมีสองฝั่งเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวพาขยับไปดูทีละคันอ่าทีละนิดทีละนิด นะครับเดิมๆครับรอบคันซื้อได้ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันหนึ่ง นะใครที่อยากได้โฉมปัจจุบันนะครับก็ได้เลยยินดีให้บริการนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ถูกๆแบบราคาสี่ต้นๆหรือว่าสามปลายๆนะครับก็ต้องมาเล่นโฉมพวกนี้นะครับโฉมพวกนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณสามปลายๆสี่ต้นๆนะครับถ้ายังเล่นโฉมใหม่เนี่ยก็ต้องเข้าใจในเรื่องของราคานิดนึงเพราะว่ารถมันยังใหม่อยู่นะรถปีเดียวเองนะครับราคามันก็สี่เจ็ดเก้านะครับถามว่าถูกกว่าป้ายแดงเยอะไหมก็แสนกว่าบาทนะครับป้ายแดงขายหกหนึ่งเก้านะรุ่น Smart หกหนึ่งเก้าเลยนะป้ายแดงนะครับวันนี้มือสองนะครับไมล์สามหมื่นขายอยู่ที่สี่เจ็ดเก้าเองนะครับก็ถือว่า save มาประหยัดมาพอสมควรนะครับไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ครับกล้องมองหลังมีให้ครับอ่ากระจกหลังไล่ฝ้าอ่าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมีให้ครบถ้วนหมดเลยกระจกหลังเดิมแท้ Toyota นะครับอ่า diffuser ด้านหลังนะครับการออกแบบดีไซน์นะของกันชนด้านหลังนะครับก็จะมาเป็นแบบ diffuser นะครับ diffuser ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนี่ใกล้ๆเป็นไงฮะเป็นลายคาร์บอน Kevlar มีไฟทับทิมให้สองฝั่งนะครับมีตัวฟินระบายอากาศด้านข้างตรงนี้นะครับก็ทำให้ออกแบบมาเขาเรียกว่าอากาศพลศาสตร์นะครับอ่า aerodynamic นะครับก็จะทำให้รถมันรูปลมได้ดียิ่งขึ้นนะครับหัวน็อตเดิมๆครับไม่เคยขยับนะครับอ่าเม็ดอาร์คสามเม็ดตรงนี้เหมือนกันสองฝั่งนะครับมีเหมือนกันนี่ครบๆแบบนี้นะครับเดิมๆไล่เรียงมาไฟท้ายไทยโคอิโตะนะครับเดิมๆจากป้ายแดงนะครับสองฝั่งเลยนี่นะครับด้านหลังครับมีแผ่นรองหลังมาให้แผ่นถาดท้ายสำรองด้านหลังนะครับเครื่องมือแม่แรงชุดประยางฉุกเฉินมีให้ครบถ้วนนะเดิมไม่เดิมดูยังไงต่อครับเปิดด้านหลังขึ้นมาซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมครับลากยาวไปเลยจนถึงตัวในอ่าประมาณนี้นะครับหลุมยางอะไหล่ครับยกขึ้นมาดูนะครับยกขึ้นมาดูนะไม่มีรอยจงรอยเจาะทะลุเดิมๆเหล็กสวยๆแบบนี้นะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับสบายใจได้ครับดูรถกับผมซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์ผมไล่แงะให้ดูทุกซอกทุกมุมให้พี่ได้เห็นว่ารถเนี่ยเดิมเดิมๆเป็นยังไงนะครับกล้าแกะให้ดูรอบคันนะครับหมดห่วงหมดกังวลได้นะครับไม่ได้เห็นแค่รูปมันไม่ได้สวยแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับรถสวยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยที่ไหนมันก็ทำได้นะครับล้างขัดสีฉวีวรรณมันก็สวยเหมือนกันหมดแหละนะครับรูปลักษณ์ภายนอกทีนี้สวยภายในสวยยังไงเนี่ยครับไล่แกะไล่แงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเพื่อความสบายใจนะครับทุกวันนี้ความสบายใจเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกซื้อของไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยราคาเนี่ยเป็นปัจจัยรองไปแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมาก่อนเป็นหลักเลยการเลือกซื้อรถยนต์นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับบางทีต่างกัน สองสาม หมื่นเงี้ยแต่พี่พี่อย่าลืมนะ สองสาม หมื่น สองสามหมื่นแล้วพี่อ่ะต้องใช้รถไปอีกสิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ยนะครับพี่เลือกซื้อดีๆไปเลยดีกว่ารถที่มันเป็นเกรด A แบบนี้นะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมๆนะครับรอยคงรอยคีบระบอดมีครบๆแบบนี้อ่ะเนี่ยไล่แงะให้ดูอ่ะประมาณนี้นะครับงดงามนะพี่นะงดงามเลยนะครับ สี่แสนเจ็ หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด เบาะด้านหลังก็พับได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นะพับเก็บของสัมภาระได้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูฝั่งนี้ต่อ อ่ะก่อนจะเข้าเรื่องของตัวรถนะครับผมไล่อีกนิดนึงนะในเรื่องของโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับน็อตเดิมๆสติกเกอร์มอกนะครับด้านล่างครับนี่ น็อตครับไม่เคยขยับ อ่าประมาณนี้สติกเกอร์ลมยางอะไรต่างๆติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลเดิมๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับ อ่านะเดิมๆรอบคันคุณผู้ชมเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ด้วยนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องให้ดูหน้าห้องเครื่องนะครับดูสภาพหน้าห้องเครื่องด้วยเป็นยังไงนะครับพวงมาลัยครับตามที่ผมแจ้งไป อี พี เอส ครับ power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้นะครับฝั่งซ้าย control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายอยู่ฝั่งนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุทั่วไปนะครับแอร์แบ็กรอบคันหกใบนะครับเบาะเป็นหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับรองรับสรีระได้ดีนะครับปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว นะครับมีในเรื่องของ traction control ครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมาให้ Auto Start Stop System นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัติเบาะเนี่ยข้อดีของเบาะตัวนี้เลยที่ผมสัมผัสนะคุณผู้ชมคือการนั่งขับเข้าไปเนี่ยนะครับมันให้อารมณ์ feeling นะครับนั่งสบายขับสบายกว่าโฉมตัวนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยตั้งแต่ผมลอง test มานะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าในเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยมันอาจจะยังสูงอยู่สำหรับคนบางคนนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ย ยาริสเหมือนกันนะครับมันไม่แตกต่างกันมากใช่ครับมันไม่แตกต่างกันมากจริงๆครับให้ผมพูดเลยคือมันไม่แตกต่างกันมากแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่ความชอบรูปร่างหน้าตาด้วยบางคนชอบรถโฉมใหม่รถปีใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาเลือกโฉมนี้กันแต่ถามว่านั่งสบายกว่าไหมผมตอบได้เลยว่านั่งสบายกว่านะครับนั่งสำหรับผมนะสำหรับผมนะนั่งสบายกว่าเบาะมันนุ่มกว่านะครับรู้สึกว่ามันกระชับกว่าพวงมาลัยเนี่ยก็จะหมุนได้อ่านุ่มนวลกว่าสำหรับตัวที่เป็นโฉมปียี่สิบสามนะครับก็ตามสภาพนะครับเพราะว่ารถมันใหม่ขึ้นเนาะการเทคโนโลยีอะไรพวกนี้การผลิตมันก็ใหม่ขึ้นกว่าเดิมนะครับทันสมัยกว่าเดิมก็ต้องยอมรับในจุดนี้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ททีเดียวพอ ผมเปิดประตูไว้ด้วยนะครับก็เสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเลย นะครับหอมมากสำหรับในรถนะครับก็ไมล์ครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย โลนะครับไม่ถือว่าเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่ถือว่าปีเดียวใช้งานมาก็โอเคสมบุกสมบันพอสมควรนะครับสำหรับรถปีเดียวแต่ข้อดีคืออะไรฮะข้อดีเดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึง จอ touch screen เบิ่มนะครับข้อดีคืออะไรฮะข้อดีคือรถมันมี warranty ศูนย์ถึงปี สองพันยี่สิบหกนะครับสบายใจได้ในการเลือกซื้อนะครับรถเข้าศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับกล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกหลังยังไม่เป็นอ่ายังไม่เป็นแบบตัดแสงได้นะเป็นกระจกหลังธรรมดานะครับแต่ได้จอ touch screen มา เก้า นิ้วเบิ่มเลยนะครับก็รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ทั่วไปบลูทูธได้ อะไรได้ปกติทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ Smart Device Link อะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะส่องสว่างเบิ่มเลยนะครับ จริงๆ มองผ่านกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าแสงอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ดูผ่านกล้องแล้วไม่ชัด แต่จริงๆคือชัดเป๊ะเลยสำหรับตัวกล้องนะครับ คือชัดกว่า Civic อะผมพูดตรงๆ <laughs> นะครับ ชัดกว่า Civic นะครับ แอร์นะครับ ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด speed นะครับ หัวเกียร์หุ้มมาด้วยหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ฐานเกียร์เป็นโครเมียม เป็นเกียร์อ่า ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะครับ มีโหมด S ที่เป็นโหมดสปอร์ตให้ มีโหมด B ที่เอาไว้ขึ้นคงขึ้นเขาได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าครบจบในคันเดียวอยู่แล้วนะครับ ยาริสขึ้นเขาได้นะ ใครที่ถามผมนะครับ ยาริสเอาไปขึ้นเขาได้หรือเปล่าคุณบิวขึ้นได้นะครับพี่ พี่ลองไป search YouTube เลย ยาริสขึ้นเขาเยอะแยะนะครับ ขึ้นได้นะครับ ขึ้นไหวนะครับ เครื่องยนต์พันสองก็จริงแต่ขึ้นไหว อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ย ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นกลุ่มอีโคคาร์นะครับ อีโคคาร์ที่เรียกว่าขายดีเป็นเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือยาริสครับ ไม่ว่าจะเป็นยาริส เอทีฟ หรือว่ายาริสตัวแฮชแบ็กนะครับ ก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทยสำหรับตัว อีโคคาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่หน้าห้องเครื่องกันครับ เชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับพวกนี้อยู่นะครับ เป็น Duo วี วี ที ไอ อี สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่า สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี เก้าสิบสอง แรงม้านะครับ ถ้าเป็นตัว เอ ที เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ตัวใหม่นะ เขาจะเป็น สาม เอ็น อาร์ วี อี เป็น เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แต่ตัวยาริสโฉมนี้นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันอยู่นะครับ เก้าสิบสอง แรงม้า เพียงพอไหมการใช้งานเพียงพอครับ มันอาจจะไม่ได้แรงปู๊ดป๊าดอย่าง Vios นะครับ อย่างอ่าอย่าง Altis นะครับ แต่ประหยัดน้ำมันโคตรโคตรนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะ เรียกว่าตอบโจทย์เลยทุกการใช้งานจะวิ่งทางใกล้ทางไกลนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ในกลุ่มอีโคคาร์แล้วก็เป็นรถขนาดเล็กผู้หญิงชอบนะ ผู้หญิงชอบหลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ห้องเครื่องครับ แห้งสนิท ไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันของอะไรไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับ คอท่อนะครับ มี mark สีของโรงงานปกติทั่วไปเลย warranty ศูนย์เหลือยาวถึงปีหกไม่ต้องสบายใจอะไรทั้งสิ้นพี่ รถแบบรับประกันถึงปีหกอะผมพูดง่ายๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆเนี่ยนะหัวน็อตคานหัวน็อตแก้มเดิมๆลากยาวไปเลยนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะไม่เคยขยับเลยนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ แผงกันความร้อนใหม่ๆเอี่ยมๆคุณผู้ชมดูสินะครับ นี่นะสวยงามมากนะครับ warranty ศูนย์เหลือยาวๆนะครับ ห้องเครื่องคือแห้งสนิทนะ คานเคินนะครับ ไม่คดไม่งอเนี่ยตัวในทั้งหลายนะครับ กล้าแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมครับ เหมือนให้พี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สบายใจได้ อ่า เดิมๆแบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ สติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศ อ่า นะซีลเล็บจิกเข้า เห็นไหมครับเป็นรอยเล็บผมแล้วนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับกับ Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม warranty ศูนย์เหลือถึงยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ warranty กันไปยาวๆนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะครับซื้อไปแล้วสบายใจจบครบในที่เดียวนี่เลยนะครับเพชรยนต์บิวเพชรยนต์บิวยาริสมือสองนะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจยาริสวีออสนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับช่องนี้บิวยาริสมือสองนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมเนี่ยยาริสที่เข้ามาใหม่หรือว่าที่อยู่ในสต็อกของเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมยัดเข้ามาอยู่ในช่องนี้ล้วนๆเลยใครสนใจกดติดตามไว้ครับไม่พลาดแน่นอนรถใหม่ๆทุกคันที่นำมารีวิวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ